สวัสดีค่ะ น้ำฝนประวันรัตน์อัศวธนาพงศ์ค่ะ KPN6 ตอนนี้นะคะไม่มีใครเรียกชื่อหนูแล้วค่ะ เรียกกันแต่น้องแต้วน้องแต้ว เพราะว่าด้วยความที่หน้าหนูเหมือนพี่แต้วหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยภายนอกฝนอาจจะหวานนะคะ แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยแมนมาก บางคนบอกว่าเสียงเหมือนกระเทยบ้าง แล้วก็ฝนเนี่ยชอบเอ่อโดดเรียนไป ดูบอลบ้างทั้งที่กลัวบอลมากๆเลยนะคะ ชอบเตะมวยด้วยค่ะ